เห็นชัดๆเลยก็คือกระจังหน้าแบบใหม่เป็น minor change จะเป็นทรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็น LED เวลาเปิดเนี่ยมันก็จะวิ่งเป็นเส้นปึ๊บปึ๊บ ชุดกลางเนี่ยคอนโซลก็คือจะมีพวก ระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัส ภายในที่เขาเรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์ หูมันจะเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์มีไฟ ambient light ด้วยนะ ปึ๊บแล้วก็มีจอกลางด้วยคันนี้ 6 ปีอ่ะวิ่งไป 60,000 กว่าโล วิ่งปีละหมื่นเองแค่นั้นเอง แล้วก็เข้าศูนย์โตโยต้าด้วยนะครับ ทุกระยะ หลุดมาได้ยังไงครับ สภาพแบบนี้ รถครอบครัวที่หรูหราที่สุดสภาพ1 ใน 100 กับเจ้านี่เลย TOYOTA ALPHARD 2.5 SC Package ปี 2018 ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกัน นี่มีอะไรบ้าง เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับเห็นชัดๆเลยก็คือกระจังหน้าแบบใหม่เป็น minor change จะเป็นทรงนี้แล้วนะครับ ปี 2018 ขึ้นไป ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ 3 ดวงอย่างเท่เลยนะครับ พร้อมซีนอนนะครับแล้วไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เป็น LED เวลาเปิดเนี่ยมันก็จะวิ่งเป็นเส้นปึ๊บปึ๊บ หล่อหรูสวยงาม ส่วนกระจังหน้าเนี่ย มันเป็นทรงเดิมมาอยู่แล้วนะครับ บางคนก็บอกว่ามันเหมือน Optimus Prime นะ เหมือน Transformer เนาะ โอเค มีไฟตัดหมอก ล้อขอบ 18 นะครับ นี่แล้วก็กระจกหูช้างเอาไว้มองตอนที่ไว้เล็งตอนขอบฟุตบาท ใช่ มีมาตั้งแต่รุ่นแรก นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว ที่กระจกมองข้าง อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว ประตูระบบ One Touch นะครับ ปึ๊บ มาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายก็คือเป็น LED เลยนะครับ เต็มดวงเลย นี่ ระบบไฟเลี้ยวก็คือเหมือนด้านหน้าเลย
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันด้วย ตึง นี่แล้วก็เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน <laughs> ซึ่งรถนอกอ่ะมันต้องมีแบบนี้นะทุกคันเลยเนาะ
เอาเหรอ รถนอกต้องมีใช่ไหมพี่อย่างนี้
ใช่
คือมันเป็นสัญลักษณ์ว่ารถนำเข้าทั้งคันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ จุดสังเกตเลยนะซึ่งมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ารุ่น SC Package เนี้ยมีอะไรให้มาบ้างเรามาดูกันว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้พวงมาลัยเป็น multi แน่นอนแหละครับแล้วก็มีตัวนี้มันจะมีเป็นสั่งงานด้วยเสียงเนาะ
ครับ
ควบคุมวิทยุ แล้วก็มีฟังก์ชันตรงนี้ดูข้อมูลรถ แล้วก็มีนี่เลยAdaptive Cruise Control นี่เห็นไหม Pre-Crash Safety Alert เลือกได้นะว่าจะเอาระยะไกล ระยะใกล้ มันก็จะเตือนแบบ ใกล้มากเลย <laughs> เอา safe safe ก็เอาระยะนี้ไว้ละกัน ชุดกลางเนี่ยคอนโซลก็คือจะมีพวก ระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัส ส่วนของแผงเนี่ยก็จะมี auto brake hold นะครับ เป็นเบรกไฟฟ้า เดี๋ยวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าหมดแล้วนะ
ครับ
แล้วก็มี traction control
ครับ
นะครับ ก็คือกันระบบกันลื่น แล้วก็มีระบบประหยัดน้ำมันก็คือ eco mode เบาะมี mem ครับ นี่นี่นี่เบาะมี3 mem พวงมาลัยมีระบบอุ่นด้วยลืมบอก
ใช่
แต่คงไม่ได้ใช้นะ <laughs> อ่ะมาดูแถว 2 กัน ก็คือเนื่องจากตัวนี้มันเป็นSC Package ตรงรุ่นเลยก็คือมันเป็นตัวท็อปแหละ ตัวท็อปจุดสังเกตง่ายๆ ก็คือนี่ภายในที่เขาเรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์
ครับ
หูมันจะเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์เบาะจะเป็นหนังสลับกำมะหยี่ที่เขาเรียกว่า หนังอัลคันทาร่า
ครับ
นะตรงนี้นะนี่ไงสำหรับบ้านไหนที่มีครอบครัวเนาะเนี่ย ISOFIX
อ๋อ
ใช่ไหม
ใส่ได้เลย
จะมีตัวยึดอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถใส่ได้เลยล็อกได้เลย ดูแลง่ายนะครับ สีดำ ไม่ร้อนด้วยที่สำคัญไฟฟ้าทั้งคัน แต่ว่าตอนที่เลื่อนเนี่ย เป็นเลื่อนมือนะ <laughs> นี่อย่างนี้
ง่าย
มีไฟ ambient light ด้วยนะ นี่ ปึ๊บแล้วก็มีจอกลางด้วยคันนี้ นะครับเขาติดมาแล้ว
อ๋อมันเชื่อมต่อจากด้านหน้าเลยได้
ลิงก์กับด้านหน้าเลย นะ แล้วก็มี Moonroof นะครับเปิดปิดได้ปึ๊บนี่
โอเคครับ
เป็น auto ระบบ กระจกเนี่ยเป็นระบบ auto jam ด้วยก็คือ กันหนีบ ทุกบาน ทดลองนะ
อ่า
เจ็บไหมไม่เจ็บนะครับ
ถ้ามันล็อกไปเมื่อกี้ฮาเลยนะ
เสียวอยู่เสียวอยู่ ข้างหลังก็สบายครับ เวลาจะเข้าด้านหลัง พับตรงนี้ง่ายกว่า นี่ ปึ๊บ ผู้ใหญ่ก็เดินได้เด็กก็เดินได้ แถวหลังนะ
โอ้ยนั่งได้นะ
อันนี้ผมสูง 183 นะครับ หัวก็ยังเหลืออยู่นะ
ขาพี่
ขาขนาดข้างหน้าไม่ได้
ข้างหน้านั่งปกติ
นั่งแบบกว้างๆเลยนะ
เออ
ขาข้างหลังอ่ะก็ยังเหลืออีกนะ ยังเหลือช่องว่างอีก
นั่งได้จริง
สบายครับ 2 คนกำลังดีเลยถ้า 3 คนก็เบียดนิดนึง ก็คือเนี่ย6คนรวมคนขับ หรือจะ7คนเบียดเบียดนิดนึงก็สบาย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันเป็นยังไงบ้างเนาะ เปิดฝากระโปรงมาจุดแรกที่ดูก็คือน็อตฝากระโปรงดูดิครับดูใกล้ซูมมาเลยไม่มีรอยถอดไขทำสีแน่นอนโลโก้โตโยต้านี่อยู่ครบเลยสติกเกอร์ฝั่งขวาจากโรงงานฝั่งซ้ายเทียบสองฝั่งอยู่ครบเลยสติกเกอร์จากญี่ปุ่น อยู่ครบเลย แล้วก็จุดเด่นของคันนี้ก็คือ ไมล์วิ่งไปแค่ 60,000 กว่าโลนะครับปี 2018 ปีนี้ 2024 6 ปีอ่ะวิ่งไป 60,000 กว่าโล วิ่งปีละหมื่นเองแค่นั้นเองแล้วก็เข้าศูนย์โตโยต้าด้วยนะครับทุกระยะ ลูกค้าท่านไหน สนใจมาดูเนี่ยเรา มีโน้ต record ไว้หมดเลยว่า เราทำอะไรไปบ้างในประวัติที่เข้าศูนย์โตโยต้านะครับถือว่าไมล์น้อยมากๆซื้อไปสบายใจได้แน่นอนนะครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า TOYOTA ALPHARD 2.5 SC Package ปี 2018 คันนี้นะครับธนาคารประเมินไว้ที่ 2.5 ล้าน หรือ 2.6 ล้านก็มีนะครับแต่เราไม่ขายนะครับเราขายแค่ 2,298,000 เท่านั้นนะครับสภาพแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ